สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้ะพอกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะมื้อนี้มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตับหวานจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยตอนบางใหญ่หนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มแจ่วแบบข้นๆเลยจ้ะเนี่ยสาวโอ๋ลืมมาสอนมานำ ก่อนจะไปแซ่บกับสาวโอ๋นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอ๋ในเด้อจ้ะเด้อมาจากสำหรับสาวโอ๋จ้ะว่าหลายใหญ่ห่าง ย้ำ แก่ข้าวกับพี่น้อง เอาพ่อมากึมๆกับพ่อ อ้ายมาล้างใส่ล้างท้องแล้วพี่น้องเอ๋ย ฮ่า มื้อนี้สาวโอ๋สิมากินกับไอ้วาซาบิลองเบิ่งพี่น้อง อีสานกับญี่ปุ่น มันสิเข้ากันบ่บุ <laughs> เมื่อวานไอ้ซื้อซูชิมาพี่น้องจ้า ก็เห็นวาซาบิ ก็เลยสิลองจัดเลยจ้ะ เสิร์ฟๆกันเนาะพี่น้องเนาะปาดมาหลายแท้เนาะบัดนี้ <laughs> สิบ่ขึ้นหูดังบ่เหรอ อันนี้อันนั้นอันนี้สักหน่อยนึง พอเป็นพิธีเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะเอ้ยมาจ้ะมาแซ่บๆกับสาวโอ๋จ้ะ เอาเด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย อืมอืม อืม อืม น้ำตาแตกแล้วพี่น้อง อืม ว้าอย่าหาเห็ดอย่าหาทำพี่น้องเอ๋ย บอกเขากันอีดีญี่ปุ่นกับอีสานเนี่ย ฮ่า ขึ้นนั่งหัวเบิ่งซาโอน้ำตาแตกเลย โอ้ อุ้ย มันขึ้นดังไหมพี่น้องมันบ่คือแบบไอ้พริกบ้านเฮาแหม อืม เอาเป็นเมียงเลยแต่บานนี้ โอ้ยสุดยอดเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยคำหัน เกือบว่าสิไข่ถิ่มได้พี่น้องก็จะจังไดบุ <laughs> อันนี้เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องลองเบิ่งค่ะ อืม โอ้เสียดายมันบ่มีสอนแม่บ่ได้เอาสอนมานำ ตุ้ยแม่งสิเลยนี่นะพี่น้องเนาะ เมียงตับจ้ะเมียงตับมาเด้อจ้ะเด้อคำใหญ่ๆเลย อื้อหือ หอมกลิ่นตะไคร้ มีตะไคร้มีกระชาย กระเทียมหั่น แซ่บเลยพี่น้อง แบบเมียง บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาลงทง แดดก็สิแย่ตาจักหน่อยบัดนี้ ปื๊ดพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าแถบาดเนี่ย <laughs> อืม แจ่วก็ข้นๆ อืมพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อมาแซ่บกับสาวโอจ้ะ อืม เต็มปากเต็มคำ อืม อืม ตอนแรกพ่อค้าว่าสิบ่ขายให้พี่น้องเอ้ย ซื้อแต่ตับอย่างเดียว ก็เลยบอกขายให้หนูซาว่าซั่นดอกมันจะไปกินตับหวานว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยขายให้จ้ะ เบิดนี้ร้อยสามสิบบาทพี่น้อง เนี่ย อีกสักตอนก่อน อืมเบิ่งน้ำจิ้มเบิ่งน้ำจิ้มสาวโอมพุ่นน่ะข้นๆ ขมนิดๆจ้ะ บ่ขมแฮง อืม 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 หอมตะไคร้ อืม เมียนกันพี่น้อง มันแซ่บดีไหมคะอันนี้ มันหอมเครื่อง ใส่เบิดเลยนี่กระชายพริก กินปะนี้ก็จะว่าเป็นปอบเลยพี่น้องเลย <laughs> พี่น้องมือกัน เบิ่งน้ำจิ้ม ตัวเข้าไป ใบอันนี้ก็หอม ชะพู ได้เครื่องเทศอีกอืมครับ อืมผม บรรยากาศดีๆพี่น้องลมพัด เย็นดีจ้ะ ทงไฮทงหน้า ว่าสิลองข้ามพี่น้องเอ้ยย่านบ่ไหว สุดๆเลยจ้ะวาซาบิเนี่ยตีขึ้นดังเลย แห้งคัก อืม แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย กุกเข้าไปเลยเนี่ย อืม หวาน อาย แซ่บจ้ะพี่น้อง จุตับหวานจ้ะมื้อนี้กับน้ำจิ้มแบบข้นๆนะจ๊ะกับบรรยากาศแบบอยู่ทงหน้าเลยจ้ะมื้อนี้ แซ่บจ้ะถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อจะเป็นกำลังใจให้สาวโอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ